วันนี้ที่ประชุมครม.ค่ะก็ได้มีมติอนุมัติหลักการร่างพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบอันนี้ก็เป็นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขโดยเป็นการเสนอมานะคะแล้วข้อเสนอนั้นเนี่ยเป็นการยกเลิกพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบปี สองห้าสามห้า และยกเลิกพรบคุ้มครองสุขภาพของผู้ไม่สูบบุหรี่ปี สองห้าสามห้า เหมือนกันสาระสำคัญก็คือคืออย่างนี้ไปยกเลิกอันเก่าก่อนแล้วก็มาทำอันใหม่สาระสำคัญของอันใหม่คือเข้มแข็งขึ้นดีขึ้นแล้วก็ครอบคลุมคุ้มครองเยาวชนมากขึ้นเรื่องของเรื่องสาระก็คือว่าเริ่มต้นให้กำหนดอายุขั้นต่ำเป็นการกำหนดอายุขั้นต่ำของผู้ที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ยาสูบค่ะจากเดิม สิบแปด ปีให้เป็น ยี่สิบ ปีค่ะจากเดิม สิบแปด ตอนนี้เป็น ยี่สิบ แล้วนะคะแล้วห้ามแบ่งขายผลิตภัณฑ์ยาสูบแยกเป็นมวลค่ะห้ามขายผ่านรูปแบบพริตตี้ด้วยค่ะรวมถึงห้ามขายในสถานที่ต่างๆเช่นห้ามขายในวัดห้ามขายในสถานบริการห้ามขายในที่สาธารณสุขห้ามขายในสถานศึกษาห้ามขายในสวนสาธารณะนอกจากนี้แล้วห้ามการโฆษณาเป็นรูปแบบของผู้สนับสนุนการประกวดห้ามการโฆษณาเป็นรูปแบบของผู้สนับสนุนการแข่งขันนอกเหนือจากการห้ามโฆษณาผ่านสื่อสิ่งพิมพ์โทรทัศน์ภาพยนตร์เครือข่ายคอมพิวเตอร์ค่ะ นอกจากนี้แล้วยังกำหนดให้ผลิตภัณฑ์ยาสูบครอบคลุมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่มีสารนิโคตินเป็นส่วนประกอบเช่นมรกูมรกูไฟฟ้าบุหรี่อิเล็กทรอนิกส์และห้ามผู้ผลิตผู้นำเข้าผู้ส่งออกผู้แทนจำหน่ายดำเนินกิจกรรมในลักษณะให้การอุปถัมภ์หรือการสร้างความรับผิดชอบของธุรกิจต่อสังคมเพิ่มเติมอำนาจเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจในการออกใบสั่งยึดหรืออายัดและเพิ่มอัตราโทษการขายให้กับบุคคลที่มีอายุต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนดจากการที่โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับ รองนายกยงยุทธยุทธวงศ์ค่ะบอกว่าเพิ่มโทษการสูบบุหรี่ในเขตปลอดบุหรี่จากปรับไม่เกิน สองพัน บาทเป็นมีโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทให้กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแก้ไขผลกระทบที่จะเกิดขึ้นจากการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้โดยเฉพาะการหามาตรการเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกใบยาสูบรายย่อยซึ่งจะได้รับผลกระทบจากการแก้กฎหมายคราวนี้ค่ะดังที่ห้ามไปแล้วข้างต้นนะคะห้ามเยอะมากแล้วก็เพิ่มโทษด้วย